วัดม่วง จังหวัดอ่างทอง วัดม่วงตั้งอยู่ที่อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง เป็นวัดที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย แต่เมื่อครั้งกรุงศรีอยุธยา ได้เสียกรุงให้กับประเทศพม่า จากวัดที่เจริญรุ่งเรืองก็กลายเป็นวัดร้าง เหลือเพียงซากปรักหักพัง ในสมัยปีพุทธศักราช 2526 หลวงพ่อเกษมอาจารสุโภ หรือพระครูวิบูลอาจารคุณ ท่านได้เริ่มบูรณะปฏิสังขรณ์ ให้กลายเป็นวัดที่มีพระสงฆ์ประจำอยู่ และก็ได้กลายเป็นวัดที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจของพุทธศาสนิกชนชาวบ้านบริเวณใกล้เคียง ต่อมาปีพุทธศักราช 2534 หลวงพ่อเกษมอาจารสุโภ ร่วมกับชาวพุทธผู้มีจิตศรัทธา สมทบทุนกันในการสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 โดยพระพุทธรูปองค์ใหญ่มีนามว่า พระพุทธมหานวมินทร์ศากยมุนีศรีวิเศษชัยชาญ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยขนาดใหญ่ มีขนาดหน้าตักกว้าง 62 เมตร สูง 95 เมตร จัดเป็นพระพุทธรูปที่ใหญ่ที่สุดในโลก อีกสถานที่หนึ่งที่พลาดไม่ได้เมื่อเข้ามายังวัดม่วงก็คือพระวิหารแก้วรัตนพราหมณ์สุวรรณบาล ภายในพระวิหารประดิษฐานหลวงพ่อเงิน พระพุทธรูปปางมารวิชัยที่สร้างด้วยเนื้อเงินแท้องค์แรกของประเทศไทย ในพื้นที่ของวัดม่วงยังมีลานกว้างที่แสดงรูปปั้นแดนสวรรค์แดนนรก รวมถึงเรื่องราวสำคัญทางประวัติศาสตร์ของชาติไทย ให้ได้เดินชมกัน อันนี้อยู่ในวัดม่วงนะ เข้ามาในเขตเรื่องพระเวสสันดรชาดก ก็มีภาพกิจกรรม เป็นกันเป็นกันนะ เรื่องพระเวสสันดรชาดกการบำเพ็ญ บารมีของพระพุทธเจ้า ในชาติก่อนที่จะไปเป็น เทวดาอยู่ชั้นบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ตอนนี้เราอยู่หน้าต้นงิ้วนะ ต้นงิ้วก็ ไม่เรียกว่าอะไรคบชู้ใช่ไหมต้องปีนต้นงิ้วนะ อ๋อเดินมาเรื่อยๆนะมาถึงแดนนรกนะเจอเปรต ตัวใหญ่เลยตาถลนลิ้นยาวเลย มีคนตกอยู่ในกระทะทองแดงนะ และบริเวณใกล้เคียงกันนั้นก็มีวังมัจฉาที่คนส่วนใหญ่เข้าไปให้อาหารปลากัน